ฉีดวัคซีนก็ช้ากว่าเพื่อนบ้าน อยากเสียเงินเอง ก็ยังต้องรอขั้นตอน อันนี้เป็นการเอาสองข่าวมารวมกัน ฉีดวัคซีนก็ช้ากว่าเพื่อนบ้าน ก็คืออันนี้เขานับกันที่เปอร์เซ็นต์ต่อประชากร ไม่ได้เทียบกับจำนวนนะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศประชากรก็ไม่เท่ากัน ถ้าเอาตามจำนวนเนี่ยเราก็อยู่อันดับต้นๆ แต่วงเล็บจำนวนกำลังพลในการที่จะฉีดวัคซีนให้คนอื่นของเราก็มากกว่าเขาด้วย ฉะนั้นต้องเอาตามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในภาวะแบบนี้เนี่ย จริงๆนะ ถ้าเป็นออมนะ ออฟก็ไม่ได้บอกออฟเก่งนะ แต่หมายถึงว่าในความคิดของคนธรรมดาธรรมดาอย่างออฟเนี่ยยังรู้สึกว่าก็ในเมื่อหนึ่งกรกฎาคมอยากจะรีบเปิดประเทศ ก็ควรจะมีให้เยอะที่สุด แล้วก็ควรจะลดขั้นตอนความเรื่องมากทั้งหมด ใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของใครที่จะต้องหามาให้ โอเคเขาก็มีให้ แต่ว่ามันเป็นแบบของถูก แล้วก็ยี่ห้อเดียว ส่วนซีโนนั้นคือเอามาเฉพาะหน้า แล้วพอผลิตเองได้ก็จะอาจจะไม่ได้สั่งก็ได้ อันนี้ไม่แน่แต่ว่าตามของเดิมคืออาจจะไม่ได้สั่ง คือจริงๆปกติเราก็ไม่ควรต้องเสียนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นใช่ไหม แต่บางคนบอกว่าก็งั้นขอยอมจ่ายเอง อย่างพวกเราเนี่ยก็รีบอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากฉีดก่อนที่จะไปต่างประเทศ ถ้ามันมีเราก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะยอมจ่ายเองด้วยซ้ำ ทั้งที่มันไม่ควรใช่ไหม ปรากฏว่าอยากจ่ายเองแถมยังราคาสูงก็ยังต้องรอตามขั้นตอนของท่านนะครับ ซึ่งเป็นอีกข่าวหนึ่ง ก็คือสรุปว่าถ้าเป็นออฟเนี่ย แต่ย้ำอีกทีหนึ่งออฟไม่ได้เก่งนะ ก็คือต้องลดขั้นตอนให้มากที่สุด คือโอเค บริษัทผลิตวัคซีนเขาบังคับอยู่แล้ว ว่ายังไงก็ต้องผ่านทางคนจัดการประเทศเท่านั้น เอกชนไปซื้อเองไม่ได้ มันก็ใช่ แต่คนจัดการนี่แหละต้องใจป้ำหน่อยนึง ก็คือซื้อมาเองเลย คือมีวงในมีเส้นสายมีอะไรเนี่ยงัดออกมาใช้ให้หมด คุณ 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 ซื้อจากโรงงานโดยตรงเขาอาจจะบอกว่า เอ้ย มีคนอื่นเขามาเอาของไปแล้ว ต้องรอ งั้นก็ไปถามไอ้คนอื่นพวกนั้นน่ะ เฮ้ย คุณรีบไหมเนี่ย มากักตุนไปแล้วเนี่ย รีบไหม รีบไหม ปรากฏว่าบางประเทศอาจจะยังไม่รีบ คือเขาอาจจะแค่ตุนไว้ก่อนเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม งั้นขอซื้อต่อ แพงหน่อยก็ได้ เอามาเหอะ เอามา รีบฉีดก่อนอะไรอย่างประมาณเนี้ย หรือว่าใครอยากเสียเงินเอง เหมือนของแบบ พรีออเดอร์ ของมาแรกๆอ่ะอาจจะแพงหน่อย แต่เขายอมจ่าย งั้นถ้าคุณยอมจ่ายใช่ไหม แต่ช่วงนี้แพงนะ เพราะเราต้องแบบไปซื้อต่อคนอื่นเข้ามาไม่ได้ซื้อจากโรงงาน คุณจ่ายแพงหน่อยนะ ยอมไหม เชื่อว่าส่วนใหญ่ยอม ก็คือรีบไปหามา แพงหน่อยก็ไม่เป็นไร ถ้าผู้ผลิตเขาไม่มีให้ ก็นั่นแหละ ไอ้พวกที่ซื้อไปตุนทั้งหลายอ่ะ ประเทศพวกนั้นอ่ะ ไปคุยกับเขาไปเอามา แพงหน่อยก็ไม่เป็นไร เขายอมจ่ายกันอยู่ แต่จริงๆมันมีบางวัคซีนที่แบบทั้งถูกด้วย ประสิทธิภาพก็สูงด้วย แล้วก็น่าจะหามาได้ง่ายด้วย คือก็ไม่ได้บอกว่าไปคุยแล้วเขาจะมีของให้ทันที แต่ว่าพวกประเทศที่ซื้อไปเนี่ย เราก็น่าจะไปขอกักกักเขามาได้บ้าง ใช้เส้นสายทั้งหมดที่มีนะครับ อันนี้คือความคิดของสามัญชนที่อาจจะมองอะไรง่ายเกินไปก็ได้ <laughs> แต่ว่าไม่รู้สินะว่าเออเวลาแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นเราเราก็นะ ก็คนดีมานด์มันเยอะ ทำไมต้องให้เขารอด้วยอะไรเงี้ย ทำไมไม่ลดขั้นตอนนะครับ อ่า อาที่ข่าวแรกก่อนนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในการฉีดวัคซีนก็หลายวันแล้วนะครับข่าวนี้เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปคอมโบกับอันไหนดี <laughs> เพราะมันมีแต่ตัวเลข ก็ภาพนี้ก็คือทางท่านข้าวต้มเขาโพสต์เองเลยนะครับ ฉะนั้นไม่รู้โพสต์ทำไมเหมือนกันนะโพสต์เพราะว่าจะโชว์ว่าเราอยู่อันดับหกหรือยังไงหรือว่าโพสต์ว่าถ้าเทียบกับตามตัวเลขแล้วเนี่ยเราอยู่อันดับ เอาอันดับสี่ แต่ว่าอย่าลืมประชากรแต่ละประเทศไม่เท่ากันอย่างสิงคโปร์เนี่ยเกาะเล็กกว่ากรุงเทพซะอีก เขาก็ได้สัดส่วนต่อประชากรเป็นอันดับหนึ่งเออแต่ตัวเลขมันน้อยกว่าที่คิดนะ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเหรอ น่าจะเป็นโดสแรกนะเพราะว่าอย่างไทยเองเพิ่งฉีดได้ไม่เท่าไหร่ ก็ น่าจะเป็นโดสแรกเออสิงคโปร์ก็ถือว่ายังฉีดน้อยอยู่นะ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองล้านสองแสนกว่าคนแต่ว่าอินโดเนี่ยจริงๆถ้าเทียบตามจำนวนจริงๆเราควรจะเป็นอันดับหนึ่งคือยี่สิบสองล้านคน ก็ถือว่ายังช้าอยู่ดี พวกประเทศแถบนี้ฉีดช้ากันหมดเลยเนาะ อินโดเขามีประชากรสองร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านคน ส่วนของไทยล้านแปดแสนโดสแล้วก็คือโดสแรกเท่านั้นเองใช่ไหมก็ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากร ก็ถือว่าอยู่กลางๆมีพวกที่ช้ากว่าเรา ฟิลิปปินส์ถึงจะอันดับต่ำกว่าเราแต่ว่าจำนวนคนแล้วเขาสองล้านสี่แสนคน สองล้านสี่แสนโดส แล้วส่วนของเนี่ย งงนะ เวียดนามเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายแปดแสนกว่าโดสก็คือพวก perfect อ่ะเขาก็มักจะคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องรีบตอนแรกๆเราก็เคยเป็นเขาออกมายอมรับกันเองว่าเรามองว่าตัวเอง perfect ไม่ต้องรีบแล้วความที่ไม่ต้องรีบของเราก็ละหลวมนะชายแดนเอ่ยบ่อนเอ่ย เอ่อทองหล่อเอ่ยก็พุ่งเวียดนามนี่คือเขาจะตามรอยไหมหรือเขาจะรักษาความ perfect ไปได้ตลอดกาลขนาดมาเลยังจำนวนพอๆกับเราแล้วตอนนี้ได้ยินว่าพุ่งก็เลยงงว่าประเทศพวกนี้แถบๆนี้เขาช้ากันหมดเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่ปิดตายกันทุกแทบจะทุกประเทศเลยตั้งแต่ระลอกแรกแล้ว พวกประเทศพวกนี้ก็เลยชะล่าใจกันหมดหรือเปล่า นะก็แปลกใจแต่สิงคโปร์ครับเพราะว่าจำนวนมันน้อยกว่าที่คิดเอาไว้ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าคือพยายามจะเปิดแต่ว่าตอนนี้คืออยู่ดีๆก็กลับมาพุ่งอีกก็คงเพราะว่าความช้าของการฉีดวัคซีนนั่นแหละเพราะอย่างวันที่พูดนี้อเมริกาเฉพาะโดสแรกนะก็ฟาดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วอะแต่นี้โดสแรกยังของสิงคโปร์ยังแค่ สิบเก้าจุดห้า แล้วก็มาข่าวที่สองนะครับวัคซีนโมเดอร์นาซื้อผ่านรัฐเท่านั้นยันกำลังคุยองค์การเภสัชกรรมโมเดอร์นานี้รู้สึกกว่าจะมาก็ปลายปีเลยนะก็งงว่าเอ้ยทำไมมันช้าถึงขนาดนั้นน่ะขนาดว่าคนเขาอยากจะซื้อกันเองแล้วเป็นวัคซีนที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยพยายามจะหามาให้คนจองมากที่สุดเลยนะ จนกระทั่งมีบางโรงพยาบาลเนี่ยสุดท้ายที่เคยให้คนจองไปเนี่ยเขาก็ต้องประกาศขอยกเลิกแล้วก็คืนเงินกันไปเพราะว่าหาความแน่นอนในการสั่งไม่ได้เพราะว่าต้องผ่านท่านเท่านั้น ท่านองค์การเท่านั้นซึ่งก็ถูกเพราะว่าบริษัทผลิตวัคซีนตามชื่อนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะขายให้กับผ่านทางรัฐบาลเท่านั้นก็ถูกซึ่งทางคนจัดการก็คงต้องเป็นคนไปซื้อแต่ว่าเขาซื้อแบบเขาต้องรอออเดอร์ก่อนไงทำไมต้องรอออเดอร์วัคซีนก็ไม่ได้แพงใช่ไหมจริงๆถึงมันสมมุตินะว่าถ้ามันแพงก็ตามเนี่ยนะในฐานะที่เป็นคนที่มีกำลังซื้อมากที่สุดในประเทศน่ะทางคนจัดการใช่ไหมไม่มีใครรวยเท่าอยู่แล้วหมายถึงไม่มีใครมีเงินมากเท่าอยู่แล้วในประเทศนี้ถ้าเทียบกับคนจัดการประเทศเนี่ยนะฉะนั้นก็คือซื้อมาก่อนเลยไม่ใช่ต้องรอรวบรวมออเดอร์แล้วซื้อมาถ้ามันเหลือก็ไปขายต่อมีประเทศที่เขาต้องการเยอะแยะในภาวะแบบนี้นะครับนี่คือความคิดของออมนะครับคนธรรมดาก็ไม่ได้บอกว่าถูกต้องหรืออะไรแต่เราก็มองว่าตามสถานการณ์มันควรจะเป็นแบบนี้ ก็บริษัทนี้คือบริษัทแห่งหนึ่งในตลาดหุ้น ออกหนังสือยืนยันว่าวัคซีนโมเดอร์นาต้องผ่านตัวแทนของภาครัฐคือองค์การจุดๆเท่านั้นก็เลยเอ๊ะว่าแล้วบริษัทนี้เขาทำอะไรก็ในเมื่อองค์การต้องเป็นคนไปติดต่อซื้อกับโมเดอร์นา ก็เพราะว่าก่อนข่าวก่อนก็คือพวกโรงพยาบาลก็จะต้องมาซื้อต่อจากเจ้านี้เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเจ้านี้เขาเป็นคนเอาโมเดอร์นามาขึ้นทะเบียนก็ขอสรุปขั้นตอนอีกทีหนึ่งว่าที่มันเยอะทำไมต้องเยอะคือการที่วัคซีนจะมาฉีดให้คนไทยได้ทั้งที่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนคอขาดบาดตายเนี่ยเบื้องต้นคือตัววัคซีนเองจะต้องมาขึ้นทะเบียนกับอย.ก่อนคือเราไป รีบไปเรียกเขามาก็ไม่ได้นะเขาจะต้องเป็นคนมาขอขึ้นก่อนซึ่งซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรารีบเรียกเขาหรือเปล่าหรือว่าเรารอเขามาอย่างเดียวเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวแต่ยังไงเขาต้องขึ้นทะเบียนก่อนต้องรอสามสิบวันเป็นอย่างน้อยนี่ไม่นับขั้นตอนว่าเรื่องเอกสารอะไรที่ต้องเตรียมก่อนมาขึ้นอีก แล้วก็ฝั่งที่เป็นคนนำเข้า คงจะเป็นบริษัทนี้แหละแต่ตอนหลังเขาก็บอกว่าต้องผ่านองค์การซึ่งยังงงอยู่แล้วบริษัทนี้แค่มาขึ้นทะเบียนให้อย่างเดียวหรือยังไงก็คืออ่าโอเคละว่าคนนำเข้าก็ต้องลงทะเบียน แล้วก็ไปมาการสั่งซื้อก็ต้องผ่านองค์การเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันหลายซ้ำหลายซ้อนมากแล้วก็เคยเป็นข่าวอีกว่ามีการบวกแวตภาษีมูลค่าเพิ่มกันไปอีกเพื่อให้มันแพงขึ้นอีกหรืออะไรเงี้ยก็มีการมาโต้กันทีหลังว่าไม่จริงไม่จริงไม่มีการคิดแวตอะไรเพิ่มฉะนั้นราคาต่อโดส สองพัน เนี่ยก็ควรจะต้องถูกกว่านี้นะตอนฉีดจริงถ้าเกิดไม่ได้บวกแวตเนี่ยเพราะว่าต้นทุนของวัคซีนจริงๆมันก็ไม่ได้แพง ของโมเดอร์นาเราจำไม่ได้แต่รู้สึกจะเป็นวัคซีนที่แพงที่สุดนั่นแหละแต่ของไฟเซอร์เคยบอกไปวันก่อนว่าขนาดในอเมริกาเองสองโดสไฟเซอร์อย่างสามสิบเก้าดอลลาร์ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สองโดสนะครับ ก็สรุปจากตรงนี้ว่าโมเดอร์นาขึ้นทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยก็คือเพิ่งสิบสามพฤษภาที่ผ่านมาขึ้นทะเบียนแล้วควรจะสั่งได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ หมายหมายถึงว่าหมายถึงเร็วๆนี้ไม่รู้ว่าได้วันไหนแต่ตามที่เคยอ่านข่าวมาก็คือปลายปี เขาบอกว่าขณะนี้บริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับองค์การในการเร่งจัดหาวัคซีนเพื่อกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ คือสรุปว่าเป็นคนไปคุยกับบริษัท เป็นคนเอาวัคซีนมาขึ้นทะเบียน แล้วก็เป็นคนว่าถ้าได้วัคซีนแล้วจะกระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆให้ แต่ติดอยู่ตรงอันเดียวคือตอนซื้อ ตอนซื้อจริงๆก็แค่คลิกเดียวนะ พิมพ์ไม่กี่แก๊กแล้วก็คลิกให้เขาส่งมา แต่ก็ทำเองไม่ได้ ก็ต้องรอองค์การเป็นคนทำ ไม่ได้โทษอะไรแต่แค่ว่าด้วยขั้นตอนของราชการแล้วเนี่ยมันต้องช้า ก็เลยเสียดายว่าจริงๆแล้วไม่ต้องมารอออเดอร์ เพราะเคยพูดข่าวก่อนๆว่าเขาจะต้องรอรวมออเดอร์ เอ่อ ทั้งบริษัทเอกชนน่ะ หอการค้าที่จะเอาไปฉีดให้พนักงาน หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนต้องไปรวมออเดอร์มาก่อนว่าจะมีคนฉีดสักเท่าไหร่เพื่อเขาจะได้เป็นคนสั่งไปแล้วเขาก็จะไม่ตุนของนะ อะไรอย่างนี้ ฉะนั้นต้องสั่งให้โอเคอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ทำไมต้องอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้เนาะ อันนี้เราไม่เข้าใจจริงๆ แต่ก็สุดท้ายนะครับ ก็เดาว่ามันเป็นมูดของ ของเจ้าเนี่ย ที่จะท่ามากก่อนในตอนแรก เสร็จแล้วก็พอโดนบีบมากๆ หรือโดนด่ามากๆ หรือฝั่งตรงข้ามตัวเป้งๆเขาออกมาพูดอะไรบางอย่างปุ๊บก็เดี๋ยวจะกลับลำทีหลัง คือตอนนี้กำลังมีท่าเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะเปลี่ยนท่ายังไง ก็คืออย่างเรื่องวัคซีนเนี่ย แต่ไหนแต่ไรที่พูดข่าวมาก็บอกว่าจะเอาแต่ผลิตเอง และตอนนี้เหมือนจะเริ่มพูดว่าเท่าไหร่ก็จะหามา เท่าไหร่ก็จะหามา แต่วงเล็บไม่ได้บอกว่าพรีเมียมทั้งหลายจะหามาด้วยเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้เรายังไม่ชัวร์นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ